เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนกำลังจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มนายณภัทรและสาวเจดา ที่ทั้งคู่ได้มีโอกาสถ่ายแบบด้วยกัน ซึ่งภาพที่ออกมาก็ดูหวานน่ารัก จนหลายคนเชียร์ให้เป็นแฟนกัน โดยด้านหนุ่มนายก็ยอมรับว่าฝ่ายหญิงน่ารักแต่ยังไม่คิดจีบค่ะ
ถ่ายถ่าย ad ครับผมเป็นถ่าย advertise ของ Giordano ครับผม อ่าก็ไปถ่ายที่สยามครับเจด้าน่ารักมากครับคือวันนั้นเหมือนเขาบินกลับมาพอดีครับแล้วก็วันต่อไปก็บินกลับไปเรียนที่ ยู ซี แอล เอ เพิ่งเอ็นติดฮะน้องน่ารักมาก
คนจับไป
เคมีเออ
ครับเหรอครับ <laughs> ก็เอ่อ เหมือนดีใจครับดีใจที่เหมือนงานออกมาแล้วก็ก็กระแสตอบรับดีครับคือ อย่างที่ผมบอกเวลาเราไปทำงานอะไรทั้งตัวผมทั้งเจด้าด้วยครับตั้งใจทำงานกันแล้วก็ สนุกสนุกกับงานให้เต็มที่ครับวันณวันนั้นนะครับก็ดีใจครับที่งานออกมาแล้วก็มีคนพูดถึงเยอะครับผมก็มีมี มีแลกไลน์แลก instagram ครับปกติครับผม
สเปคน้องเองถูกใจเราไหมคะสเปคเลยไหม
น่ารักครับสดใสครับ
ชมขนาดนี้พ่อเขาดุนะคะน้องนาย
ครับพ่อเจ <laughs> ครับพี่
เออ
ก็ก็ เอ่อก็ติดตามเขาใน Instagram อยู่ <laughs>
อย่างอย่างตอนที่มีภาพคู่เราถ่ายแบบด้วยกันออกมาเนี่ยพี่เจเขาก็ลงใน
ครับ
ไอ จี เหมือนกันนะว่าแบบ
ครับ
เบาๆหน่อยเพราะว่าคนจิ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับเขาก็ คง แต่แต่ถ้าถ้าถ้ามุมมองหนึ่งถ้าเป็นคนเป็นพ่อก็ต้องห่วงลูกสาวธรรมดาอยู่แล้วใครๆก็ห่วงนะครับแล้วก็ยิ่งเป็นเจด้าด้วยเก่งฉลาดนั่นแหละครับโอ้โหคนห่วงอยู่แล้วนะครับแต่ว่า พี่เจแกก็อาจจะมีมุมเล่นๆอะไรอยู่บ้างเงี้ยครับผมนั่นแหละครับ
จีบไหมคะจีบไหมสนใจไหมจีบ
จีบก็ไม่ได้จีบก็ติดต่อเป็นเพื่อนกันปกติ
ไม่ค่อยจะมีข่าวคราวความรักออกมาให้อัปเดตสักเท่าไหร่สำหรับนางเอกสาวแยมมทิรา กับไฮโซหนุ่มบอสที่ล่าสุดฝ่ายหญิงยอมรับว่าได้พาหวานใจไปเจอครอบครัวที่ออสเตรเลียแล้วค่ะ
อ๋อหนูไปประมาณสามอาทิตย์เลยค่ะ เกือบจะเดือนค่ะ ก็เหมือนกลับบ้านนะคะ
เหมือนพี่เขาอยู่นู่นด้วยมันก็เหมือนว่าเราไปเที่ยวหาเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ ก็คือพี่เขาเรียนอยู่ที่นู่นอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นการก็ไปก็มีเจอบ้างค่ะ แต่ก็ไม่ได้เจอทุกวันเพราะว่าก็มีครอบหนูก็มีครอบครัวที่หนูต้องไปเจอด้วยค่ะ ก็ไปกินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ
ทางการครั้งแรกเลยป่ะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าเจอแบบถ่าย
ก็ใช่ค่ะก็ก็เจอกันแบบได้คุยกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้ากับครอบครัวเราได้ดีไหมแบบเป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็คือพี่พี่บอสเขา ค่อนข้างเหมือนเข้าหาผู้ใหญ่อยู่แล้วค่ะ ก็คุยได้คุยได้ง่ายเหมือนกันแม่หนูก็เป็นคนที่คุยคุยคุยได้เหมือนกันก็เลยแบบเออคุยกันสองคนหนูก็เลยหมาหัวเน่า
จริงเหรอคือเขาคุยกันเข้าหากันมากกว่าเรา
ใช่ก็คุยกันรู้เรื่องค่ะ
เรียกว่าเป็นการเปิดตัวกับครอบครัวอย่างเป็นทางการเลย
ค่ะ <laughs> ค่ะก็ก็ก็มาไปเจอค่ะ คือคุณคุณแม่หนูก็แบบเจอเจอได้หมดค่ะ คือหนูพาใครไปเจอหมายถึงว่าหนูพาเพื่อนคนไหนไปเจออะไรเงี้ยก็คือคุณแม่ก็ไม่ได้รังเกียจใครอยู่แล้วค่ะ
เป็นการเปิดตัวมากยิ่งขึ้นไหมครับน้องแยมเพราะว่าลงแบบเล่นอะไรอย่างเงี้ยกันใน
ค่ะ คือหนูชอบเล่นอยู่แล้ว แล้วก็หนูรู้สึกว่า ก็ ก็ลงได้หนูรู้สึกว่าก็เป็นคนหนูเป็นคนเปิดเผยอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างคือไม่ได้หนูไม่มีอะไรต้องหลบหลบซ่อนๆอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็แล้วก็ อย่างที่พูดคือมันยังมันเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ
อยู่ดีๆ หนุ่มโอ๊ตวรวุฒิก็โดนเมาว่าขาเตียงหักซะแล้ว เพราะด้านภรรยาสาวได้โพสต์ไอจีเป็นรูปสีดำ โดยหนุ่มโอ๊ตรีบแจ้งว่าเกิดมาจากอารมณ์แปรปรวนหลังคลอดเท่านั้น ชีวิตคู่ยังดีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ
จริงๆแล้วเป็นเป็นภาวะหลังการคลอดก็คือที่เขาเรียกกันว่าที่เขาเรียกกันว่า baby blue อะไรเงี้ยคือฮอร์โมนแปรปรวนครับจริงๆไม่มีอะไรเลยอ่าฮะคือเขาเขาแปรปรวนเพราะว่าหนึ่งเขาคิดว่า เขาเลี้ยงลูกได้ไม่ค่อยดีเพราะว่าน้ำนมไม่ค่อยไหลน้ำนมตันอะไรอย่างนี้เจ็บหัวนมเพราะลูกว่าลูกกัดนมแล้ว หัวนมเป็นแผล แค่นั้นเอง guilty กับตัวเองไม่มีอะไรเลย ฮะ อะไร สงสัยว่า สงสัยว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่มีครับรักกันจะตายลูกเพิ่งคลอด
ตอนที่เขาเขาได้มาบอกเราหรือว่าเราเห็นจากไหนอะไร
เออ ก็ก็อยู่ด้วยกันตลอด
อ๋อ
ใช่ก็อยู่ด้วยกันตลอดตอนที่เขาเป็นอารมณ์แปรปรวนตอนนั้นน่ะแต่จริงๆเขาบอกว่าเป็นภาวะหลังคลอดอยู่แล้วนะเป็นเรื่องปกติธรรมดาแม่จะรู้สึกสูญเสียในส่วนที่มันเคยอยู่ในตัวเองแล้วพอออกไปก็จะมีความรู้สึกว่า คือ ไม่มีอะไรอยู่ในตัวเองแล้วอะคือลูกออกไปแล้วเอ่อฮอร์โมนมันแปรปรวนธรรมดา
ตอนนี้ยังแปรปรวน
จริงๆจริงๆหลังคลอดเนี่ยเขาบอกว่าสามเดือนเลยนะ จะแปรปรวนได้ตลอดเวลาถึงสามเดือนเลยเลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย เออหลงลูกเลยตอนนี้ <laughs> หลงรูปจากที่ไม่ค่อยลง ไอ จี ก็ลง ไอ จี ตลอดเลยเห่อลูก
ลงซีรีส์เรื่องแรกก็โดนเอามาเปรียบเทียบกับสาวแนทอนิพร โดยหนุ่มนนท์ก็แจ้งว่าไม่ได้กดดันอะไร พร้อมบอกว่าแผนบวชยังมีอยู่ค่ะ
Journey the Series ครับเรตติ้งดีมากนะครับเรียกได้ว่าประชาชนไม่หลับไม่นอนกันเลยนะครับห้าทุ่มกว่านะครับทางช่องสามนะครับหลังข่าวสามมิติก็ เป็นซีรีส์ในปีนี้ครับเป็นงานแสดงในปีที่แล้วจะเป็นภาพยนตร์ของพี่ปัญญาปิ่นแก้วปีนี้ก็เรารับเป็นซีรีส์ซึ่งเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับท่องเที่ยว
จับคู่กับแนทด้วย
จับคู่กับแนทด้วยครับจริงๆแนทเขาคู่พี่เต้ย
อ่า
นะครับแต่ก็ไม่รู้ยังไงนะครับคนก็
เข้าฉากกับเราบ่อย
อ่าพอพอมาอยู่กับเราก็อาจจะเคมีนะครับเคมีด้วยในแง่ของการตลกนะหลายๆคนก็จะชอบ
กดดันไหมคะมีคนเอาเราไปเปรียบเทียบกันแนทซึ่งเป็นละครครั้งแรกเหมือนกันแบบนี้
อย่าไปกดดันเลยครับผมผมเราเราเองก็เคยเป็นจุดหนึ่งที่โดนคนดีกว่าเปรียบเทียบนะครับซึ่งเราเชื่อว่าเออในในมันมันไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอกครับมันมีแต่ว่าคนไหนพยายามมากกว่ากันเท่านั้นเอง
อย่างทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยกลัวว่ามันจะกระทบกันไหมคะสำหรับเรื่องเวลา
กลัวมาตลอดครับแล้วก็ตั้งแต่เริ่มทำงานมามันก็กระทบกันมาตลอดแต่หน้าที่ของเราคือทำยังไงให้มันกระทบกันน้อยที่สุดผมเชื่อว่ามนุษย์เราเกิดมาเพื่อทำสิ่งเดียวอ่ะเมื่อไหร่ที่ทำสองอย่างพี่เลนขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันแต่เราทำยังไงให้ เราไม่ต้องมาแก้ปัญหา มันมีวิธีมากมายที่เราจะกันปัญหาตรงนั้นได้ เราก็ทำให้เต็มที่
เรื่องบวชที่เราตั้งใจจะบวชไว้ตอนนี้
เรื่องบวชใช่ไหมครับ โอ้ ก็คือคุยกับพ่อไว้นานแล้วนะครับ คุยคุยกับพ่อไว้นาน แต่ก็ยังไม่ได้คุยคืบหน้ากัน แต่ว่าไอ้เรื่องบวชไม่บวชต้องบวชอยู่แล้วครับ เพราะเราเองก็ตั้งใจเหมือนกัน เรารู้สึกว่า พอเราบวชแล้วเราเราเราก็ได้เห็นอะไรที่มันกว้างขึ้นนะ
หรือจริงๆเราจะรอให้แบบเรียนจบหรือว่าปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ย
หลักๆก็คือต้องรอให้พี่ชายจบก่อนครับ เพื่อพี่ชายจะได้มามาช่วยกันทำงานตรงนี้
ได้ฤกษ์แต่งงานในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สาวอีฟพุทธิดาก็โดนวิจารณ์ว่าเพิ่งคบกับว่าที่เจ้าบ่าวได้เพียง สี่ เดือน ตัดสินใจแต่งเร็วไปหรือเปล่า โดยเจ้าตัวก็ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องดังกล่าวค่ะ
หลายคนจะบอกว่ามันเร็วมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับว่าเออจริงๆเราก็ดูไม่นานเนาะอะไรเงี้ยเพิ่งแบบจริงๆอีฟก็รู้จักกันมาสักพักแล้วแต่ว่าอาจจะรูปในโซเชียลอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะเพิ่งลงไม่นานอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนกับแม้แต่เพื่อนๆกันเองก็รู้สึกว่าค่อนข้างเร็วอะไรเงี้ยแต่เราก็ เจออะไรมาเยอะแล้วอะค่ะมันก็เหมือนกับว่าบางทีเนี่ย สิ่งที่มันใช่หรือไม่ใช่มันก็ ไม่ได้วัดได้ด้วยเวลาทั้งหมดอะไรเงี้ยเมื่อเรารู้อยู่ในใจว่าอะไรที่เรามองหาหรืออะไรที่ อะไรที่เป็นความพอดีกันหรือสิ่งที่มันที่เราต้องการอะไรเงี้ยค่ะ พอเราเจอแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากเสียเวลาอีกแล้วมันเหมือนกับว่าไม่รู้จะเสียเวลาไปทำไมจะคบกันแบบแฟนหรือจะแต่งงานเราก็ไม่ได้คิดจะมีคนอื่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเราจะอยู่ด้วยกันฤกษ์แต่งจะเป็นปีหน้าค่ะประมาณประมาณเดือนกุมภาพันธ์แต่ว่างานฉลองน่าจะเป็นวันที่สี่มีนาคมค่ะฤกษ์แต่งรู้สึกจะเป็นวันที่ยี่สิบหกค่ะเรื่องทายาทใช่ไหมคะเรื่องทายาทนี่ เขาอยากมีเลยอย่างรวดเร็ว แต่อีฟก็บอกว่าคือเรื่องนี้อีฟอยากปล่อยให้เป็นธรรมชาติค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ บางคนก็บอกว่าอย่ารอนานนะเดี๋ยวถูกสแตมป์หน้าแฟ้มว่าเป็น elder mother อะไรเงี้ยอีฟก็บอกว่าเออแต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเรายังสุขภาพดีก็อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอนิดนึงถ้าเกิดเรายังสุขภาพดีอีฟอาจจะรอให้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 ข้างบนเขาเลือกมาเองอะไรเงี้ย